สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิเข้ามาเว้าเรื่องการบำรุงดินนะครับ อ่าถ้าเราแต่งดินนะครับบำรุงดินให้ได้นะครับ ผลผลิตเราก็จะอ่าได้หลายนะครับ ได้สูงแน่นอนนะครับ ปลูกสายพันธุ์หยังก็ได้นะครับ ผมอ่ามันสำปะหลังเฮานี่นะครับบ่ว่าจะเป็นแปดหนึ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นอ่า อีเหลียงน้อยอีเหลียงใหญ่นะครับบ่ว่าจะเป็นอ่า เจ็ดมังกรนะครับ อ่าหลายๆสายพันธุ์ที่พี่น้องปลูกอยู่ในพื้นที่ของพี่น้อง ปัจจัยหลักๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือการบำรุงดินนะครับ พี่น้องการบำรุงดิน นะครับบำรุงดินให้ได้ นะครับบอกง่ายๆว่า อ่าเตรียมดินเตรียมปุ๋ยใส่นะครับ ผมที่ขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยรองพื้นครับพี่น้อง ปุ๋ยรองพื้นนี่จุดสำคัญที่สุดก็คืออ่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ จะเฮ็ดให้ต้นมันเฮาเนี่ย เป็นหัวเร็ว งอกเร็ว นะครับ การเจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ใส่อ่าปุ๋ย น้ำฉีดควบคู่กันไป นะครับ พี่น้องการบำรุงนะครับ การบำรุงดินนะครับ อ่า ทั้งใต้ดินเฮานี่มีปุ๋ย การเจริญเติบโตของต้นมันนี่ถือว่าดีนะครับ ปลูกจังได้ก็ได้ไร่ละสิบตันแต่เฮาบำรุงดินดี นะครับ เรียกมาสักอย่างหนึ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวนะครับ ที่เฮาหาได้นะครับ หลักกว่านสารปรับสภาพดินก็คือโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์หรือว่าปูนขาวนะครับรองพื้นเพื่อปรับสภาพดิน นะครับผม แล้วก็ อันดับแรก หนึ่งถึงสอง เดือนนี่ถ้าพี่น้องบ่อยากใส่ปุ๋ยก็ให้ใส่ลงไปพร้อมกันหว่านรองพื้นไปพร้อมกันบ่ว่าจะเป็นปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับผม อ่ะ หว่านก่อนยกล่อง นะครับ ผสมใส่กันกับ อ่า ปุ๋ยขี้งัวขี้หมูขี้ไก่เฮานี่แหละนะครับผม หว่านลงไปนะครับ ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ถ้าผู้ใดแต่งดินได้นะครับผม อายุมั่นสี่เดือน หัวทอแขนทอขาแล้วนะครับผมนี่คือเทคนิควิธีการนะครับ ปลูกมัน ที่จะเฮ็ดให้ผลผลิตสูง บ่ว่าบ่แม่นว่าเฮาปลูกแล้วนะครับ ให้เพิ่นเกิดซะก่อน เฮาจังมาใส่ปุ๋ยบ่แม่นนะครับ ตัวนั้นเฮ็ด ให้ได้ผลผลิต อ่า ขึ้นมาอีกก็จริง แต่ว่าสู่ การบำรุงดินอันดับแรกก่อนนะครับ สู่การที่เฮาว่ารองพื้นไปก่อนนะครับ สู่บ่ได้ครับ สู่สู่อ่าเวลาเฮาปลูกแล้วเฮาจังมาใส่ปุ๋ยนี่สู่เฮารองพื้นไปแล้วนะครับเฮาจังมาปลูกนะครับ ตัวนี้จะให้ผลผลิตที่สูง นะครับ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ อ่าเต็มที่ก็ถ้าเฮาว่าอ่าบ่ได้หว่านรองพื้นเฮามาบำรุงดินอ่าเฮามาบำรุงปุ๋ย อ่าหลังจากที่เพิ่นเกิดเนี่ยนะครับ เต็มที่แล้วบ่เกินเจ็ดตันนะครับ เต็มที่แล้วนี่ คิดว่าบ่เกินเจ็ดตันห้าถึงเจ็ดตันนะครับที่เฮามาบำรุงอยู่อยู่บนดิน นะครับเฮาบ่ได้บำรุงอยู่ใต้ดินแต่ถ้าเฮาบำรุงอยู่ใต้ดินก่อนหรือว่าบำรุงดินก่อนปลูกนะครับพี่น้องไร่ละสิบตันได้แน่นอนครับ แล้วก็มาบำรุง หลังจากที่เพิ่นเกิดมาแล้วสองเดือน เฮาจะมาฉีดปุ๋ย ปุ๋ยน้ำ นะครับมาหยอด เพื่อเสริมนะครับ ประสิทธิภาพ ให้ปุ๋ยนะครับ หลังจากที่ เฮาปลูกเกิดไปแล้ว แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือดินครับบำรุงให้ได้นะครับบำรุงให้ได้ถ้าผู้ใดใส่ปุ๋ยตั้งแต่รองพื้นมานะครับ มันเฮาเนี่ย จะให้ผลผลิตสูงนะครับ ลองเมืองละหลายเที่ยวแล้วนะครับผมมั่นใจเลยว่าการบำรุงดินดีนะครับ เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูง หลังจากเฮาบำรุงแล้วนะครับบำรุงแล้วบำรุงแบบใดบางคนยังบ่เข้าใจนะครับบำรุงนี่คือใส่ปุ๋ยอ่าบ่บ่บ่ บ่แม่นว่าจะเป็นขี้งัว ขี้ไก่ขี้หมูก็ใส่ได้คือกันนะครับรองพื้น แล้วก็หว่านสารปรับสภาพดินก็คือพวกโดโลไมต์พวกปูนขาวนะครับเพื่อปรับสภาพดิน หว่านไปพร้อมกัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีเสริมบ่ว่าจะเป็น สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ใส่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม อ่ะ ถ้าเป็น สี่หกศูนย์ศูนย์ หว่านรองพื้นไปพร้อมกันกับขี้งัวขี้ไก่ขี้หมูนี่นะครับเขาเรียกมาสักตัวหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะอย่างน้อยๆเขาต้องหว่านอยู่ประมาณ ห้าสิบกิโล นะครับ อย่างน้อยๆนะครับเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มไนโตรเจนในดินนะครับเพื่อให้เพิ่น อ่ะ งามเร็ว นะครับผม ระบาดที่นี่นะครับอย่างน้อยๆเขาต้องใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ หว่านลงไปอย่างน้อยๆนี่ อะไรหนึ่งอย่าให้ต่ำกว่า อย่าให้เกินสามสิบกิโลกรัมถ้าหลายเกินไปมันเขาจะ การเจริญเติบโตจะช้านะครับแต่ว่าเขาต้องหว่านลงไปน้ำเพราะว่าเพื่อกระตุ้นนะครับ ระเบิดหัวมันไปตั้งแต่อายุน้อยๆน้ำนะครับแต่ว่าเขาก็ใส่บ่ให้ใส่หลายเกินไป นะครับอยู่ประมาณไร่ละสามสิบกิโลกรัมหว่านบางๆเพื่อระเบิดหัวมัน หลังจากที่เขาปลูก อ่าหลังจากที่เขายกล่องนะครับ มันเขาก็จะกินไปเรื่อยๆมีธาตุอาหารไนโตรเจน อ่าตัวหนา เพิ่มมากขึ้นเฮ็ดให้มันเขาใหญ่ไวแล้วก็ตัวท้าย โพแทสเซียมระเบิดหัวมัน นะครับไปพร้อมๆกัน บวกกันกับหลังจากปลูกไปแล้วสองเดือนนะครับเขาก็ฉีดฮอร์โมน นะครับระเบิดหัว นะครับหรือใส่สูตรระเบิดหัวนะครับฉีด เพื่อว่าเร่งให้มันเฮาเนี่ยออกหัวได้เร็วขึ้น ผลผลิตเฮาจะได้สูงขึ้นนะครับ บำรุงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบอายุสี่เดือนครับพี่น้องทดสอบมาแล้ว อายุครบสี่เดือนหัวทอแขนทอขาละ นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับทดสอบมาแล้วได้ผลดีอยากให้พี่น้องที่เขามาชมคลิป เฮ็ดตาม แล้วผลผลิตเขาจะได้อาจะได้สูงนะครับอัตราต่อไร่สูงนะครับถ้าเขาใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับใส่ปุ๋ยรองพื้นเนี่ย มองง่ายๆว่า เขาปลูกมันเนี่ยไร่ละสิบตันนี่ บ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้อง เฮ็ดได้จริง บ่แม่นว่าบางท่านนะครับที่เขามาสอบถามเนี่ยเพิ่นจะปลูกแบบ ยกร่องซะก่อนจังมาหยอดน้ำก้นนะครับพี่น้องจังมาหยอดเที่ยวสองเที่ยวเพิ่นก็ได้อยู่ไร่ละสี่ห้าตันเด้เพิ่นว่าได้ไร่ละสี่ห้าตันนะครับพร้อมกับฉีดสารระเบิดหัว ฉีดปุ๋ยระเบิดหัวมันไปในช่วงที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเคยเฮ็ดลักษณะนี้นะครับ อัตราต่อไร่เพิ่นว่าได้อยู่สี่ตันห้าตันก็ได้อยู่แล้วว่า นะครับ แต่ว่าผมก็เลยแนะนำให้ลองใส่วิธีผสมปุ๋ยรองพื้นหว่านนะครับหว่านรองพื้น ไปนำมันจะได้ผลผลิตสูงมากขึ้นนะครับบำรุงดินเข้าไปพร้อมเคยหว่านบำรุงดินบ่ผมถามบ่เคยครับบ่เคยหว่าน บ่มีเวลาจะประวานนะครับ ผมอยากให้ลองเบิ่งอยู่นะครับบางคนเพิ่นเฮ็ดสี่สิบห้าสิบไร่เพิ่นก็จ้างลูกน้องไปหว่านรองพื้นนะครับหว่านปุ๋ยขี้ไก่แหน่ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดแหน่ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ หว่านโดโลไม้ปูนขาวเพิ่นก็จ้างไปหว่านคือกันนะครับบำรุงดินนะครับ เพิ่นก็ได้อัตราต่อไร่ก็สูงคือกันเด้เจ็ดตันแปดตันเก้าตันแล้วแต่นะครับแล้วแต่เฮาบำรุงดินได้นะครับการบำรุงดินได้นะครับผลผลิตเฮาก็ได้สูงขึ้น นะครับได้หลายขึ้นบวกกับราคามันที่ดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีนะครับ อ่า มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ บางคนก็ถอนเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับเจ็ดเดือนแปดเดือนก็ได้แล้วไร่ละหกตันเจ็ดตันแปดตันนะครับ อ่า หรือว่า บางคนก็ถอนสิบเดือนขึ้นไปนะครับก็ได้ไร่ละสิบตัน นะครับ นี่คือการบำรุงดินนะครับบำรุงดินดีนะครับผลผลิตเท่ากับสูงนะครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่นะครับผู้ใดเข้ามาฟังแล้วก็เฮ็ดคือวิธีผมบอกนะครับเด้ออย่าลืมนะครับอย่ามองข้ามการบำรุงดินขั้นตอนแรกๆนี่เฮาบำรุงให้ได้นะครับการบำรุงให้ได้ก็คือหาปุ๋ยมาใส่รองพื้นนั่นแหละครับพี่น้องอย่างอย่างน้อยๆก็ต้องใส่รองพื้นแน่นะครับเพื่อว่าเวลาหลังจากที่มันตั้งตัวได้แล้วเพิ่นก็สิมีธาตุอาหารกินไปเรื่อยๆจนกว่าเฮาจะได้ถอนนะครับบางคนก็บ่ได้หยอดฮอดปุ๋ยบางคนก็มาฉีดแค่เทียสองเทียได้ไร่ละสองตันสามตันนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องตัวใดที่ดีๆผมจะเอามาลงให้พี่น้องนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ